อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆกันนะครับ ก็ให้ดู แต่ละสายพันธุ์นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นตะวันฉายนะครับ ลายก๊อปปี้นะครับ คือตัวนี้จะสู้แดดแล้วก็ ใบจะทรงเป็นฟอร์มตั้งขึ้นนะครับทำมาให้เพื่อนๆดูแต่ละสายพันธุ์นะครับ เพื่อนๆดูฟอร์มนะครับ ฟอร์มเขาตั้งขึ้นเห็นไหม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวเป็นไม้อีกเบอร์หนึ่งเป็นไม้เมล็ดนะครับ ตัวนี้เป็นสักแก้ว นะครับ เป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับสักแก้วก็มีหลายเบอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นฟอร์มเหมือนน้ำตกย้อยลงมาเห็นไหมก๊อปปี้เหมือนกันใบจะกว้างกว่านิดนึง แล้วก็อาจจะดูเหมือนจะสั้นกว่านิดนึงนะครับ คือความแตกต่าง แล้วก็ ลำต้นเขาจะแทงหน่ออย่างนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับหญ้ารกหน่อย แทงหน่อฟอร์มที่ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละที่นี่ตัวนี้ก็เป็นสระแก้วเหมือนกันอีกเม็ดหนึ่งนะครับมาเล็ดหนึ่งที่ฟอร์มสวย ผมก็พยายามรวบรวมนะครับ ตัวนี้ วาสนา9ชั้นนะครับ เป็นแคระนะครับ แล้วก็ มีด่างด้วยนะครับตัวนี้ด่างขาวนะครับ ด่างขาว น่าจะมีทั้งด่างขาวด่างเหลืองนะครับ ตอนนั้นผมเห็นอยู่ ในต้นเดียวกันนะครับ แต่กิ่งนี้เป็นด่างขาวนะครับ จะมีด่างเหลืองด้วย เดี๋ยวจำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยดู แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้เขียว นะครับมาเห็นไหมมันสังเกตใบจะไม่เหมือนกัน ใบสั้นใบยาว นะครับ ลักษณะต่างกันไปนี่เป็นสักแก้ว ยอดเป็นสเปียร์วันนี้ผมตัดแบ่งไปนะครับ แล้วก็รอตาออกก็อย่างเงี้ยมีไม้เลี้ยงตอเขาก็จะแตกหน่อนะครับ เป็นเขา300ยอด นะครับ ไม่ใช่เพชรอันดามันนะครับ ฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ ใบหนาครับ เป็นคล้ายๆพวกตระกูลไจแอนท์เลย ใบหนา แต่เดี๋ยวให้มันใหญ่ๆเต็มฟอร์มมันจะเป็นโชว์เอกลักษณ์ของเขา อันนี้มีน้อยอยู่นะครับ เป็นตัวท็อปเลย ท็อปของเขา300ยอด นี่ก็เป็นสาแก้วอีกตัวหนึ่ง เป็นเม็ดเหมือนกัน ฟอร์มจะไม่เหมือนต้นนู้นกับต้นนี้ นี่คือเป็น เส้นด้ายนะครับ เป็นลายเส้นด้าย เป็นไจแอนท์ เป็นไม้เมล็ดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้เมล็ด แล้วก็ตัวนี้เป็นใบ ลายก๊อปปี้นะครับ เป็นตัว ใบยาว แต่ยังไม่ได้ยาวสุด ก็คือว่าเป็นไม้ฟอร์มสวย ตัวหนึ่ง แต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน ตรงนี้ฟอร์มจะไม่อลังการนะครับฟอร์มจะเล็ก นะ ตัวนี้จะเป็นเขาชะเมา เขาชะเมาเนี่ยมองไปมันจะเหมือนกัน จะค้านตาเลยว่าเนี่ยคือทรงใบจะเป็นงี้เขาชะเมา ตัวนี้ออกสีครีมนะครับ สีครีม มันมีเหลืองเหลืองก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็ขาวอยู่อีกที่หนึ่ง อันนี้เขาชะเมาเนี่ยใบเขาจะเนี่ยถ้าไม่ใช่เขาชะเมาแบบฟอร์มประมาณนี้เห็นไหม ไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นเขาชะเมาเหลืองนะครับ ผมก็มีเกือบครบทุกตัวแหละเขาชะเมา นะครับมีทั้งสเตียก๊อปปี้ขาวนะครับแล้วก็ครีม เหลืองนะครับ ตัวนี้ระบบรากน่าจะมีปัญหาตัวนี้เป็นประมาณในนาม เพชรสยามนะครับอันนี้รากจะมีปัญหา แต่เดี๋ยวเขาปรับตัวของเขาได้เอง หรือก็ นี่เป็นจันผาโคราชนะครับ ฟอร์มไม่เหมือนกันนะครับดูเห็นไหม นี่วง80เซนนะครับดูอันนี้ไม้เริ่มเดินนะครับ เริ่มงาม นี่ขนาดไซส์เล็กๆนะครับ ความกว้างของเขาคือตัวนี้เป็นใบยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับตัวนี้ คุณอาแบ่งให้มาเล่นนะครับตัวนี้ไม้ตัวนี้ผมมีประวัตินะครับ ตั้งแต่ยุคของเขาแรกๆนะครับตั้งแต่คนที่ไปหามา แล้วก็ไปส่งให้บ้านคุณอาเขาแล้วก็ไปขอแลกไม้กันมานะครับตัวนี้มีสตอรี่นะฮะ ประวัติ และเป็นลายสเตียนะครับ ลายสเตียคือเนี่ยใบด่างน้อยเข้าเส้นกลาง แล้วก็มีด่างเต็มใบด่างสวยฮะ ตัวนี้ถือว่าจะเป็นไฮไลท์ได้เลยนะครับตัวนี้ ด้วยใบจะสีออกเข้มเขียวเข้มเหมือนจะสีดำ เนี่ยคือหลากหลายในการ คัดลายนะครับไม้สเตีย ตาแบ่งให้มานะครับดีใจมากเลยตัวนี้ มีเงินบางทีเขาก็ไม่ขายให้นะครับ นอกจากว่าคุยถูกใจกันจริงๆเนี่ยครับ อยู่กับผมเริ่มงามละพุ่งละ คอยติดตามตัวนี้กะว่าจะไม่ตัดนะครับจะ อนุรักษ์ไว้เลยนะครับอนุรักษ์สายพันธุ์ไว้ ไว้รอแบ่งหน่อแล้วกัน นี่เป็นพวก ริบบิ้น ใบเวียนเป็นตะกร้อ แล้วก็ตัวนี้เป็นกระเหว่าฮะเป็นลายกระเหว่าผมยกยอดไปละ หน่อแทงแล้วแต่ต้องรอให้หน่อใหญ่กว่านี้ยอดน่าจะติดนะครับ ผมจะเช็คโดยที่ว่า ยกยอดไปแล้วก็รอ หน่อเขาพร้อมตัดออกมาแยกแล้วค่อยไปดูว่ารากเขามาอย่าง นะครับประมาณนี้จันผายังมีอีกหลายตัวนะครับที่ยังไม่ได้เดินไปเห็นมันจะยาวไป เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมชอบมาก เนี่ยชอบมากๆเลย แล้วก็ตามหามานานมาก อันนี้ไปตัดที่บ้านท่านมันเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบต้นที่ไม่ได้ตัด ต้นนี้ยกมา สภาพพร้อมลงดินนะครับ ยังมีขาวใบเทา เดี๋ยวรอฟื้นตัว ผมจะลงดิน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ไม้ที่มาจาก ผู้ใหญ่เก่าๆ คือยุคแรกๆนะครับ ไม้จะมีสตอรี่หมดตั้งแต่ ราคาต้นละ150,000นะครับ สมัยก่อนเกือบน่าจะ 20 ปีได้นะครับ เกือบ 20 ปีได้ ราคา 20 ปีที่แล้ว 150,000นี่ก็เอาเรื่องนะครับ ไม่มีกระตังเล่นไม่ได้เลย สะสมไม่ได้ ไฮไลท์เลยตอนนี้ แต่ตอนนี้ราคาเบาลงละ แต่ผมว่ายังมีน้อยอยู่ ไม่ได้มีเยอะตัวนี้ โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูลูกต่อก่อน เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ พอดีถ้าช่วงอากาศอย่างเงี้ย ใบเขาสมบูรณ์ผมก็จะถ่ายไว้ให้ดู บางทีอากาศร้อนมากใบก็จะ ไม่สวยนะครับ เพราะไม้พวกนี้ถ้า อยู่ในกระถางดีๆ แล้วก็อยู่ในแสงดีๆ ทุกตัวไม้ทุกตัวถ้าเลี้ยงให้สวยอะครับ แล้วเข้าฟอร์ม เวลาประกวดต้องไปดูที่งานสวนหลวงนะครับ คือสวยมากไดเซน่านะครับ แต่เดี๋ยวผมก็คงจะได้ไปบ้าง เดี๋ยวรอลูกโตเข้าโรงเรียนกันหมดก่อน ตอนนี้อยู่ห่างๆ ดูไกลๆไปก่อน เดี๋ยว มีโอกาสจะ ส่งไม้ไปเข้าประกวดบ้าง ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน